Open Box CZ P10F นะครับ หรือว่า CZ P10F ตัวนี้เป็นปืนยืมมานะครับ ไม่ใช่ปืนของผมเนาะราคาสวัสดิการเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ประมาณ 40,000 หรือยังไง แต่ปัจจุบันเนี่ยน่าจะไม่มีไปแล้วนะครับ แล้วก็ปืนตัวนี้มีจำหน่ายเป็นราคาประชาชนทั่วๆไปเนี่ยในร้านปืนทั่วๆไปที่ไปเจอนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 70,000 กว่าบาทจนถึง 80,000 บาทนะครับ เป็นปืน full size ของตระกูล P10 นะครับ ซึ่ง P10 เนี่ยก่อนหน้านี้จะมี P10C นะครับ ออกมาเป็นสวัสดิการเหมือนกัน มีขนาดลำกล้องที่สั้น แล้วมิติปืนที่เล็กกว่า ตัวนี้มีมิติความยาวทั้งลำกล้องและแมกกาซีนด้ามเนี่ยที่ยาวกว่านะครับ มี back strap ให้มา 2 ขนาดนะครับ เป็นขนาดเล็กแล้วก็ใหญ่นะครับ small กับ medium small กับ large หรือว่า medium กับ large แล้วก็แมกกาซีนให้มา 2 อันนะครับ เป็นแมกกาซีนความจุ 18 นัดนะครับ ทั้งคู่เลย แมกกาซีน double stack ลิ้น follower สีแดงสดเห็นชัดนะครับ plate ก้นเป็นโพลิเมอร์นะครับ ให้มาแบบนี้ แล้วก็อุปกรณ์ทำความสะอาดปืนแล้วก็ตัวปืนนะครับ ให้มาอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวปืนเลยนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง คิดว่าจะถ่ายเป็น long take แหละอันนี้นะครับ เดี๋ยวลองดู ตัวปืนนะครับเป็นปืนพกนะครับ ซึ่งจะเรียกว่าปืนสั้นไม่สั้นผมก็ไม่รู้นะ ขนาดมิติของด้ามรวมถึงความยาวลำกล้องเนี่ย ถือว่าเต็มมือเลยลำกล้องนะครับ เฉพาะข้างในจนถึงปลายเนี่ยไม่ได้รวมทั้งหมดนะครับ ยาวอยู่ที่ 4.02 นิ้ว หรือประมาณ 10.2 เซนติเมตรนะครับ ก็ 10 เซน 4 นิ้วก็ประมาณนั้นนะครับ มีสไลด์นะครับทำด้วยน่าจะเป็นโลหะหรือเป็นสแตนเลสผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเป็นโลหะที่น้ำหนักหนักแน่นอยู่นะครับ มีผิวเป็นสีดำน่าจะเป็น oxide finish ศูนย์เล็งเป็นระบบ 3 dot คือหลัง 2 จุดมีร่องบากหน้า 1 จุดนะครับ เป็นสีขาวเห็นชัดเจน ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ ลองดูหน้าและหลังชัดเจน มีลายกันลื่นด้านหน้าทั้งข้างสไลด์บริเวณส่วนหน้าส่วนหลัง extractor หรือตัวเกี่ยวนะครับ ใหญ่ยาว ช่องคายปลอกเหลี่ยมนะครับ มี marking 9x19 มม แล้วก็จะมีคันปลดสไลด์อยู่ด้านซ้ายของโครงปืน ซึ่งคนถนัดขวาใช้งานได้ แล้วก็มีอยู่ด้านขวาของโครงปืน คนถนัดซ้ายก็ใช้ได้ ตัวลายกันลื่นตรงนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ ดีด้วย แล้วก็มี take down นะครับ เป็นร่อง take down อยู่ตรงนี้ หน้าโก่งไกลเหลี่ยมบางนะครับ แล้วก็มีเว้าสูงๆ ให้จับ grip high tang grip ได้ มีร่องนะครับสำหรับติดตั้งอุปกรณ์อย่างเช่นไฟฉายแล้วก็เลเซอร์มาพร้อมเลยนะครับ เฟรมล่างเป็นโพลิเมอร์นะครับ ทั้ง P10C และ P10F F คือ full size C คือ compact นะครับจำง่ายๆ Made in Czech Republic ส่วน grip ก็เป็นลายกันลื่นเหลี่ยมๆ แล้วก็ตัว grip ทำออกมาได้ค่อนข้างมนนะครับดี แล้วก็ด้านหลังก็เป็น high tank grip ด้วยคือจับสูงได้นะ ส่วนตัวผมเคยยิง P10C ผมรู้สึกว่ามันเป็นปืนที่ดีมากตัวหนึ่ง ไกแม้จะไม่ได้ดีเท่ากับ Glock Custom ไม่ได้ขนาดนั้น แต่เรื่องความทนทานความแม่นยำไม่แพ้กันเลยนะครับ CZ P10F นะครับแบบนี้ เป็น Striker Fire นะครับ คือใช้เข็มพุ่ง ส่วนบ่อ magazine มีพอประมาณนะครับ ไม่ได้ว่าใหญ่จนเกินไปหรือเล็กจนเกินไป แต่ตัวด้ามเนี่ยสำหรับคนมือใหญ่เนี่ยสบายๆ และเป็นปืนที่จับถนัดมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ผมชอบเหมือนกันนะ แต่ว่าผมว่ามันยาวไป ส่วนลักษณะ magazine เวลาติดตั้งเข้าไปก็จะยื่นออกมาอีกเล็กน้อยนะครับ เป็นปืน full size ที่แบบ หน้าตาดู modern มากเหมือนกัน ปุ่มบน magazine สามารถใช้งานได้สะดวกนะครับในตำแหน่งที่เหมาะสม ทั้งสองฝั่งและสามารถจะสลับฝั่งได้นะครับ ย้ายจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้ได้ ไกเป็นแบบนิรภัยไกด้วยคล้ายๆ Glock เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นมาดูข้างในกันก่อน ดึงเลื่อนปืนดูนะครับ ด้านในไม่มีกระสุนบรรจุอยู่ เคลียร์ นะครับ ลั่นไก ค้างเลื่อนปืน บรรจุกระสุน magazine เปล่า เห็นลิ้นป้อนกระสุนชัดเจน แบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะ ลั่นไกเปล่าได้โดยไม่จำเป็นต้องใส่ magazine แล้วก็ตัวไกนี้ก็เป็น safety ด้วยนะครับ ช่วง take up ดีนะ เจอผนัง ลั่น มีอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วไปหน้าอีกประมาณหนึ่ง อาจจะไม่ได้ดีเท่า Glock เดี๋ยวเรามาแกะข้างในดูว่ามียังไงอะไรน่าสนใจบ้างมาดูกันเลยนะครับ การถอดประกอบนะครับ เคลียร์ปืนแล้วนะครับ ไม่มี magazine ดึงสไลด์ถอยหลัง ขณะที่ไม่ขึ้นลำนะครับ ไม่ง้างเข็มนะ แล้วก็กด take down ไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ดันตัวสไลด์แยกออกจาก frame frame ล่างเป็นโพลิเมอร์มีจุด contact อยู่ 1 2 3 4 จุด ejector อยู่ตรงนี้ มีนิรภัยเข็มนะครับทำงานด้วยกลไก เวลาเรากดนะครับไอตัวนี้มันจะกระดกขึ้นนะครับ ยกตัวขึ้นเพื่อไปกดแป้นนิรภัยเข็มข้างในนะครับทำให้เข็มเป็นอิสระในการใช้งาน แล้วก็ไปพุ่งกระแทกตัวกระสุนนะท้ายกระสุน guide rod นะครับเป็น ลวดสปริงแบนสีฟ้าแกนเป็นโพลิเมอร์ลำกล้องเป็นระบบ T-ring barrel ก็คือเป็นระบบที่นิยมมากในปืนต่อสู้นะครับ แบบนี้ ทางลาดก็มีใช้งานได้เกลียวชัดเจน ขอเกี่ยวปลอกใหญ่ ตรงนี้ขัดมันมาเพื่อช่วยในเรื่องของความลื่นไหลในการใช้งาน แล้วก็กลไกล็อกเข็มอะไรแบบนี้ก็ดีไซน์มาต่างจาก Glock นะครับ เป็นปืนที่น่าสนใจมากอีกตัวนะประกอบกับดัน ลำกล้องกลับเข้าไป แล้วก็หัน นะครับตัว ที่เป็นแป้นสีดำนี้นะครับ เข้ามาด้านหลังนะครับ ไม่ใช่หันตัว อันนี้นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปลักษณะนี้นะครับ อย่างนี้นะ จากนั้นก็ลอง test ดูนะครับว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ปกติหรือเปล่านะครับ ลองจับให้มันเหมาะสม เสร็จแล้วก็เอา frame กลับเข้ามาแล้วก็คว่ำลงแบบนี้นะครับ สไลด์กลับเข้าไป ในตำแหน่งที่ คิดว่าน่าจะพอดีพอดีแล้วนะครับ แล้วลอง ดึงสไลด์ถอยหลังดู มันอาจจะติดนิดนึงนะครับ อันนี้ นะครับ ลองขยับเจ้าตัวนี้นิดๆหน่อยๆนะ ขยับลงนะครับ แล้วลองดัน ถ้าเข้าอย่างนี้แล้วก็ลองดึงนะครับ ปืนก็ ประกอบกลับแล้วนะครับ พร้อมใช้งานแล้ว ปกติแล้วนะครับ นี่คือ CZ P10F นะครับ ประมาณ 75,000 ถึง 80,000 นะ ราคาทั่วๆไปนะ สวัสดิการประมาณ 4-5 หมื่นประมาณนั้น แต่ตอนนี้ไม่มีไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชมนะครับ CZ P10F นะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะครับ HEBI RAIDEN out.